สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ และสถานที่ที่เราอยู่ก็คือที่แห่งนี้ครับ โรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราจะมางานแถลงข่าว โครงการออกแบบและสร้างโรงปศุสัตว์เพื่อการเลี้ยงหมู ของบริษัท Aeroklas ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
มาทำทั้งผนังแล้วก็ตัว ceiling ครับสองตัวนี้ครับมันช่วยในการที่เรา ลดไอ้ความร้อนที่เข้าโรงเรือนได้มหาศาลนะครับข้อดีเนี่ยผมนับได้เนี่ยสักประมาณสัก5เรื่องนะครับก็มีจากตั้งแต่เรื่องเราใช้ในการสร้างเวลาในการสร้างเร็วนะฮะเราประกอบแป๊บเดียวเสร็จนะฮะแล้วก็การประกอบเร็วเนี่ยมันทำให้เราลดค่าแรงได้นะฮะ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟาร์มพรประเสริฐนะครับ เป็นฟาร์มที่ตั้งของต้นแบบโรงงานปศุสัตว์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าโรงงานต้นแบบมีลักษณะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ นะครับเราก็อยู่กับคุณลุงมนตรีบุญเติมนะครับผู้จัดการทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ
อยากให้ลุงอธิบายถึงหลักการการทำงานของ โรงงานต้นแบบหน่อยครับว่ามันต่างจากที่อื่นยังไงแล้วก็มันดีขึ้นยังไงครับ
สำหรับความต่างระหว่างโรงเรือนต้นแบบของหลังนี้กับโรงเรือนผ้าพลาสติกนี้นั้นความแตกต่างก็คือจุดเป้าหมายที่เราดูแล้วก็คือความแตกต่างระหว่างของอุณหภูมินั้นจะเป็นหลักนะฮะคำว่าอุณหภูมินี้ ถ้าเป็นโรงเรือนร้อนในสภาพบ้านเรา38 39 องศานี้นั้นไม่สามารถที่จะลดอุณหภูมิของโรงเรือนนั้นลงได้ แต่ถ้าณปัจจุบันหลังจากที่เรานำ ผนังนี้เข้ามาใช้แล้ว สามารถที่จะลดลงอุณหภูมิ ลงได้ ทำลงได้อยู่ประมาณ 9-10 องศา ในโรงเรือนนั้น ฉะนั้นสภาพอุณหภูมิภายในภายนอกนี้ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นความแตกต่างระหว่างสัตว์ที่เราต้องการว่าความต้องการของสัตว์ก็จะทำให้เกิดสุขสบายต่างๆตรงนี้
แล้วลมที่เห็นข้างหลังนี้นะครับเป็นหลักการการทำงานยังไง
คือหลักการในการทำงานนี้นั้นการทำงานโดยการควบคุม ของระบบของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นั้นก็คือการควบคุมโดยอาศัยอุณหภูมิ สูงต่ำจะมีจุดศูนย์กลางที่เป็นตัววัดนะครับ ระหว่างเทอร์โมมิเตอร์อยู่ตรงกลาง ตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่อยู่ตรงกลางที่เป็นแกนกลางนั้นจะต้องมาตรงอยู่กับเครื่องอยู่เสมอนะฮะอันนี้ฉะนั้นก็คือหัวใจจะมีเทอร์โมมิเตอร์และก็หัววัดความชื้นในการเลี้ยงสุกรนี้นั้นจุดเน้นก็คือ1ก็คือ อุณหภูมิ ความชื้น และก็ความเร็วของลมใน3อย่างนี้นั้นจะมาประกอบในการเป็นตัวหลักว่า ภาพที่แสดงออกของสุกรนั้นว่าสุขสบายหรือกริยาที่แสดงออกนั้นกับความต้องการนั้น เป็นภาพที่สามารถที่มองเห็นเด่นชัดต่างๆตรงนี้
แล้วระยะเวลาที่ใช้ในการเลี้ยงเนี่ยสั้นลงหรือเปล่าครับ
ระยะเวลาในการเลี้ยงนี้นั้นนะฮะในโรงเรือนนี้นั้นจากการคำนวณดูอัตราการกินอัตราการเจริญเติบโตเร็วและก็สามารถที่จะจับได้อยู่ในสัปดาห์ที่ 22 23 ต่างๆซึ่งถ้าในรูปแบบเดิมหรือในรูปแบบแต่ก่อนนี้ก็คือสัปดาห์ที่ 26 27 ครับผมก็คือบอกว่าในระบบของการเลี้ยงดูนี้นั้นก็คือ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบ T-size นะฮะ T-size ก็คืออยู่ที่เราคลอด3 สัปดาห์ และต่อมาก็คือไปเริ่มที่อนุบาลที่ 4 สัปดาห์ไปจนถึง 9 สัปดาห์นะสัปดาห์ที่ 10 จะมาต่อที่สุกรสัตว์นะครับตรงนี้
ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูล
ครับผมครับ
ก็จากการที่ได้ทดสอบร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็พบว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยสามารถทำให้ประหยัดพลังงานได้ถึง 30-50% นะครับการติดตั้งที่เร็วขึ้นประหยัด เรื่องเกี่ยวกับการประกอบ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับสุขลักษณะอนามัยของสัตว์นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหมูเนี่ยเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่า แทบจะน้อยมากนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ได้มาตรฐานโดยภาพรวมทั้งหมด ถือว่าโครงการนี้ผมเรียนตรงๆว่า น่าจะเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จกับเหมาะกับเกษตรกรของบ้านเราในการที่จะไปแข่งขันในอนาคต และทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีการ พัฒนาที่ยั่งยืนการแข่งขันที่สามารถนะครับที่จะไปแข่งขันได้ในทั่วเอเชียทั้งหมดเรานะครับ